สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล เดเด้เข้าใจฟลิกโดนปลดจากผลงานห่วย ดิดิเย่ เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสเข้าใจถึงสาเหตุที่ฮันซี่ ฟลิคโดนเยอรมนีปลดพ้นตำแหน่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตาไก่มีคิวดวลกับเยอรมนีในเกมอุ่นเครื่องช่วงดึกวันอังคารนี้ที่เมืองดอร์ทมุนด์โดยทางเดเด้ยังแถลงข่าวก่อนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหนึ่งในประเด็นสำคัญและเป็นที่สนใจของผู้สื่อข่าว การเปลี่ยนกุนซือของอินทรีเหล็ก เพราะเพิ่งตัดสินใจปลดฟลิกหลังเกมอุ่นเครื่องแพ้ญี่ปุ่นแบบขาดลอยนะครับ ผมไม่แปลกใจในเรื่องนี้ แต่ผมรู้สึกเสียใจกับฮานซี่ ผมยกย่องเขาอย่างมากเดชองกล่าวนะครับ แต่เยอรมนีเป็นทีมที่รายล้อมไปด้วยความคาดหวังที่สูงลิ่ว ซึ่งมาจากความสำเร็จที่พวกเขาเคยทำได้ในอดีต ผลงานสามเกมที่ผ่านมาทำให้หลายคนผิดหวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของทีม และนักเตะที่พวกเขามี พวกเขาคือนักเตะเยอรมนีลงเล่นให้สโมสรใหญ่ทั่วยุโรป ผมรู้เป็นอย่างดีจะมีการตอบสนองและพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันนะครับ นี่ก็เป็นคำกล่าวเล่าของดิดิเย่ เดชองกุนซือของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ